อ่อนแอได้นะเพื่อนๆแต่ก็อย่าอ่อนแอนานเด้อเพื่อนๆจ้าอาต้อยเคยอ่อนแอจ้ะช่วงนี้อ่อนแอก็อ่อนแอแป๊บเดียวจะไม่อ่อนแอนานเนาะ มาส่งท้ายปีเก่ากันเนาะเพื่อนๆเนาะก็พาคุณลุงมาเดินเล่นจ้ะเพื่อนๆมาเดินรับโอโซนนะจ้ะเพื่อนๆจ้า ก็เฮาก็อยู่มาปีนี้ก็เป็นวันที่สามร้อยหกสิบห้าวันเนาะเป็นวันสุดท้ายแห่งปีจ้ะแล้ววันนี้ก็จะเป็นแสงสุดท้ายแห่งปีคือกันจ้ะเพื่อนๆเบิ่ง อาต้อยใส่เบิ่งเนาะแสงงามงามเพื่อน แสงตะวันจะกำลังคล้อยแต่ก็ยังบ่ตกดอกจ้ะเพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณเกือบบ่ายสามโมงหรือบ่ายสามโมงแล้วก็บ่รู้นะเพื่อนๆเนาะ เดินกันไปจ้ะเพื่อนๆอาต้อยหนาวหูลมลมมันแห้งจ้ะเพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพกันด้วยจ้ะเพื่อนๆจ้าช่วงนี้อาต้อยก็กำลังสู้ๆไปกับคุณลุงอยู่จ้ะ เหนื่อยเนาะเหนื่อยใจเหนื่อย เหนื่อยกายแต่พักผ่อนแป๊บเดียวก็หายจ้ะเพื่อน เคยล้าเนาะอาต้อยเคยล้าเคยอ่อนแอแต่อาต้อยก็จะไม่อ่อนแอนานเด้อเพื่อนๆจ้า แสงนี้ก็จะเป็นแสงสุดท้ายของวันที่สามสิบเอ็ด เดือนธันวาคมพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบห้าเพื่อนๆจ๋าต้อยก็ขออวยพรให้เพื่อนๆมีความสุขทุกคนจากใครที่เจ็บที่ปวดก็ให้หายจ้ะให้หายเนาะให้สุขภาพแข็งแรงกัน ความสุขเก็บไว้จ้ะเก็บไว้ในใจเราความทุกข์ทิ้งไปถึงจะไม่หมดทิ้งไปได้นิดนึงก็ยังดีเพื่อนๆจ๋า จะสุขจะทุกข์เราก็สู้กันต่อไปเนาะจะเป็นวันสุดท้ายของปีหรือจะเป็นวันแรกของปีอาต้อยว่ามันก็ไม่แตกต่างกันมันอยู่ที่จิตใจเราเนาะ ฮักกันแพงกันเด้อเพื่อนๆจ๋า มีความสุขกันในครอบครัวเนาะครอบครัวมีหยังก็จับมือคุยกันจ้ะเพื่อนๆฮักกันไว้ตอนที่มีชีวิตอยู่เด้อเพื่อนๆจ๋า อย่าไปโกรธไปเกลียดกันเนาะมีปัญหาหยังก็หันหน้าเข้าหากันถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเด้อเพื่อนๆก็เอาไว้พ้อกันเนาะคลิปหน้าจากคลิปใหม่ของปีหน้าเนาะมื้อนี้อาต้อยก็ต้อง ลาไปก่อนเด้อเพื่อนๆจ๋า รักๆสุขูทุกคนเด้อจ้ะก็ฝากช่อง Gumpah Channel สิบสี่ไว้ในใจเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนนิดนึงเด้อเพื่อนๆจ๋าคลิปนี้ลาไปก่อนจ้ะเพื่อนๆเอาไว้พ้อกัน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อจ้าหวัดดีจ้า